ด้วย เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เป็นไงวันนี้สนุกไหมครับพี่เจมส์
สนุกสนุกมากครับ
สนุกมากเลยเนาะ
สนุกมาก
ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยหนึ่งครับอ่ะฝากผลงานก่อน
ฝากผลงานเหรอครับเอ่อตอนนี้มีเอ่อตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ครับผมชื่อว่า The Dark Dice นะครับก็ปลายปีนี้เดี๋ยวน่าจะได้ดูกันแล้ว ตอนนี้เกินครึ่งครึ่งครึ่งเรื่องแล้วครับผมหมายถึงเกินครึ่งเรื่องที่ถ่ายไปแล้ว ก็อีกไม่นานเกินรอนะจ๊ะ แล้วก็กำลังทำเพลงใหม่อยู่ครับผมก็เอ่อตอนนี้อยู่ใน process อยู่ว่าจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันดูแล้วกันว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพลงที่พิเศษมากจริงๆนะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่ก็อีกสองอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผมวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตครับเอ่อใช่มีไปดูกันไหม ครับผม แอล โอ แอล ครับผมก็จะเป็นเอ่อคอนเสิร์ตที่มีผมแล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ อีกเอ่อหลาย ๆ ท่านเลยนะครับในในค่ายผมนี่แหละก็รวมๆกันเป็น feel อ่ากีฬาสีของค่าย <laughs> แต่ไม่ได้ขนาดนั้นก็เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนแบบมารวมตัวกันแบบปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เจอกันครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้มีบัตรไปดูหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถซื้อได้ live streaming เพราะว่าพอดีว่าหน้างานหมดแล้วนะครับ
อันนี้บอกหรืออะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้บอกบอก
บอกบอก
อวดแหละ
อวดได้อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ มีพี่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 ๆน้องๆหลายคนเลย
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเค ฝาก Breeze Excel หน่อยจ้า
ได้เลยครับ ฝาก Breeze Excel ด้วยนะครับผม อันนี้เป็น Signature Scent Club นะครับผมก็เป็นคลับของคนที่ตัวหอมแล้วก็อ่าใช้ Breeze นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Breeze ครับจะมีกิจกรรมมากมายที่เอ่อเดี๋ยวเราจะน่าจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมใช้ทุกวันเลยหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกัน แล้วก็มีอีกหลาย ๆกลิ่นเลยไม่ใช่แค่กลิ่นนี้ครับผม
ครับ ใช่จ้ะ
มีรวมกัน สี่ กลิ่นเลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เอาล่ะ ก่อนจากกันจริง ๆ นะครับ Breeze Excel Signature วันนี้สูตรเซรั่มเข้มข้น
ครับผม
แน่นอนเขาเคลมมาแล้วว่าขจัดคราบหนักได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซักไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ไหน
อืม อืม
พูดสิ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ขอแบบ ขอแบบเอา feel ตาม feel เรา
ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้
หนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองไป
ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้
อ่าได้ไหม ได้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอเค โอเคได้เลย
หอมหรูยาวนานถึง สี่สิบห้า วันเอา
โอเค
feel ไหนดี อันนี้อยากพูด feel ไหน
อยู่ไหนอะ
ถ้าเป็น feel พี่ พี่ก็จะเป็น feel แบบ หอมหรูยาวนาน เป็น feel แบบ
อ๋อ เป็น feel ที วี ซี
อ่าเป็น feel แบบ โฆษณาของเจมีไนน์เป็น
<laughs> อ่า
feel ไหน feel ติด glam ได้ไหม
feel ติด glam เหรอ
ขอ feel ติด glam หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งสองสามครับ
หอมหรูยาวนาน สี่สิบห้า วัน นี่ เป็นไงล่ะ
นอกจากติด glam แล้ว หล่อไหมทุกคน หล่อมากๆเอาขอเสียงดังให้กับเจมีไน
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
น์ขอบคุณเจมีไนน์ครับขอบคุณคร
เจอกันเจอกัน ขอบคุณมากครับพี่อ๋อครับ คัรับ
บเจ้าของคลับความหอมของเราวันนี้
มาจ้า
แล้วก็พรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะครับ Breeze Excel Signature สูตรเซรั่มเข้มข้นนั่นเองแน่นอน